สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่รอชูถ้วยได้เลยไหมเปรียบเทียบโปรแกรมโค้งสุดท้ายลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอล หงส์ไม่ยากปืนจุก ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับไม่ยากหากผ่านนิวคาสเซิลไปได้ส่วนอาร์เซนอลเจองานหนักรออยู่เพียบโดยเฉพาะสามนัดถัดไปที่ต้องเจอทั้งฟอเรสต์แมนยูและเชลซี เช็คเลยนะครับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกช่วงโค้งสุดท้ายของสองทีมหัวตารางลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับจอดเข้าป้ายรอชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเต็มที่แล้วหลังจากนัดล่าสุดบุกไปสอยแมนซิตี้ สองศูนย์ ทำให้ทีมขยับหนีห่างอาร์เซนอลรองจากฝูงไปเป็น สิบเอ็ด แต้มแล้วนะฮะ แม้ว่าปืนใหญ่นะครับจะยังมีเกมอยู่ในมือเหลือมากกว่าอยู่หนึ่งนัดแต่เมื่อดูจากระยะห่างของคะแนนกับโปรแกรมที่เหลืออยู่นั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องยากที่ทีมของมิเกลอาร์เตต้าจะปาดหน้าแซงลิเวอร์พูลไปได้ในช่วงโค้งสุดท้ายเนื่องจากสามนัดถัดไปของพวกเขาเจองานหนักไล่ตั้งแต่บุกเยือนฟอเรสต์และแมนยูก่อนจะกลับมาเฝ้ารังเจอกับเชลซี ขณะที่หงส์แดงนะครับเพิ่งจะผ่านเกมยากกับทั้งแอสตันวิลล่าและแมนเชสเตอร์ซิตี้มาโดยเก็บมาได้ถึงสี่คะแนนซึ่งหากพวกเขาผ่านเกมที่เฝ้ารังดวลกับนิวคาสเซิลในนัดหน้าไปได้คู่แข่งของพวกเขาก็ดูจะเบากว่าอาร์เซนอลตลอดช่วงที่เหลืออยู่ของซีซั่น สำหรับโปรแกรมเฉพาะเกมพรีเมียร์ลีกช่วงโค้งสุดท้ายของลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลมีดังนี้ เริ่มต้นที่ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์เปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิล วันที่แปดมีนาคมเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเซาแธมป์ตัน วันที่สองเมษายนเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนของเอเวอร์ตัน วันที่ห้าเมษายนออกไปเยือนฟูลแลมที่คาเวนครอสเทส วันที่สิบสองเมษายน เปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนของเวสต์แฮม วันที่สิบเก้าเมษายนออกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้คิงพาวเวอร์สเตเดียม วันที่ยี่สิบหกเมษายนเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนสเปอร์ วันที่สามพฤษภาคมออกไปเยือนเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ วันที่สิบพฤษภาคม เปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนของอาร์เซนอล วันที่สิบแปดพฤษภาคม ออกไปเยือนไบรตันที่ ดี เอ็ม แม็กซ์ สเตเดียม และวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมเปิดแอนฟิลด์พบกับคริสตัลพาเลซนะครับ ต่อไปเรามาดูโปรแกรมของไอเพนยาอาร์เซนอลกันหน่อยนะครับวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ ออกไปเยือนฟอเรสต์ที่ซิตี้กราวด์วันที่เก้ามีนาคมออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดวันที่สิบหกมีนาคมเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมพบกับเชลซี วันที่หนึ่งเมษายนเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมพบกับฟูลแลม วันที่ห้าเมษายนออกไปเยือนเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์ค วันที่สิบสองเมษายนเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมพบกับเบรนท์ฟอร์ด วันที่สิบเก้าเมษายนออกไปเยือนอิฟสวิชทาวน์ที่พอร์ตแมนโรดวันที่ยี่สิบหกเมษายนเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมพบกับคริสตัลพาเลซ วันที่สามพฤษภาคม เปิดเอมิเรตส์สเตเดียมพบกับบอร์นมัธ วันที่ สิบ พฤษภาคม ออกไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ วันที่ สิบแปด พฤษภาคม เปิดเอมิเรตส์สเตเดียมพบกับนิวคาสเซิลและ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ออกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันที่เซนต์แมรี่ หงส์แดงยิ้มสื่อเผยนะครับซาลาห์ใกล้ต่อสัญญาใหม่ ซาลาห์จ่อเซ็นยาวหลังเจรจาราบรื่น หลังจากลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มดุ บุกไปชนะแมนซิตี้ สองศูนย์ พร้อมกับอาร์เซนอลสะดุดพ่ายเวสต์แฮมทำให้หงส์แดงนำไปจากฝูงพรีเมียร์ลีกแบบม้วนเดียวจบ ล่าสุดมีข่าวดีนะครับสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลเมื่อฟิชเจสสื่อดังของสเปนรายงานมาว่าการเจรจาสัญญาใหม่ระหว่างโมซาลาห์ปีกตัวเก่งกับสโมสรลิเวอร์พูลกำลังคืบหน้าไปได้ด้วยดีโดยทั้งสองฝ่ายมีความเข้าใจตรงกันและทุกอย่างบ่งชี้ว่าการเจรจาเป็นไปในทิศทางเชิงบวก ก่อนหน้านี้เจมี่ คาร์ราเกอร์ตำนานลิเวอร์พูลเคยให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports ว่าเรายังไม่รู้ว่าปัญหาติดขัดอะไรอยู่ที่เรื่องระยะเวลาของสัญญาหรือเรื่องเงินกันแน่แต่รายงานล่าสุดของฟิชเจตชี้ว่าทั้งซาลาห์ลิเวอร์พูลต้องการยุติทางตันในครั้งนี้ ซาลาห์กำลังโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้โดยยิงไปแล้ว ยี่สิบห้า ประตูกับอีก สิบหก แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกมีส่วนสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงนอกจากนี้แล้วนะครับจากภาพหลังจบเกมที่ซาลาห์พูดคุยหยอกล้อกับโดมินิกโซบอสไลอย่างอารมณ์ดีนั่นแสดงเห็นว่าเขายังคงมีความสุขกับลิเวอร์พูลเชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอนะครับแฟนๆหงแดงคงจะได้ยินข่าวดีเรื่องการตัดสินใจใหม่ของซาลาห์อย่างแน่นอนนะฮะก็รออีกนิดนึงนะฮะแอดมินเชื่อนะครับว่าแฟนๆหงแดงลิเวอร์พูลทุกคนก็คงจะหวังว่าซาลาห์จะต่อสัญญาใหม่นะครับค่อนข้างที่จะอยู่ต่อนะครับซาลาห์ส่วนเทนนั้นมีโอกาสย้ายออกมากที่สุดเลยล่ะครับ ด่วนจ่ายก่อนเลยเสมอใจถึงจ่ายเต็มลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีก แม้เหลืออีกสิบกว่านัดแต่หงแดงนำโด่งสิบเอ็ดแต้มมั่นใจชิวแชมป์อย่างแน่นอน เบทแฟร์นะครับเจ้ามือรับพนันชื่อดังประกาศจ่ายเงินเต็มจำนวนให้กับผู้ที่แทงลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้แม้ว่าจะยังเหลือการแข่งขันอีกกว่าสิบกว่านัดแต่ด้วยฟอร์มอันร้อนแรงและการนำห่างถึงสิบเอ็ดแต้มทำให้เบทแฟร์มั่นใจว่าหงแดงจะคว้าแชมป์ได้อย่างแน่นอนนะครับ ฟีดันนะครับผู้ก่อตั้งเบทแฟร์ซึ่งเป็นแฟนบอลพันธุ์แท้ของแมนยูกล่าวว่าในฐานะที่ผมเป็นแฟนแมนยูผมรู้สึกเจ็บปวดที่ต้องจ่ายเงินให้กับลิเวอร์พูลที่กำลังจะคว้าแชมป์เป็นสมัยที่สองแต่หลังจากผลการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ดันตัดสินใจจ่ายก่อนเกมจบโดยย้อนกลับไปในปี หนึ่งพั เก้าร้อยเก้าสิบแปด เขาเคยจ่ายเงินให้กับผู้ที่แทงแมนยูคว้าแชมป์ ในขณะที่ปีศาจแดงนำอาร์เซนอลอยู่ สิบสอง แต้มแต่สุดท้ายอาร์เซนอลกลับพลิกแซงคว้าแชมป์ไปครองสร้างความเจ็บปวดให้กับดันเป็นอย่างมาก แม้ว่าดันจะหวังว่าประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอยแต่อาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกลับยังไม่ประมาทโดยกล่าวว่าการนำ สิบเอ็ด แต้มในพรีเมียร์ลีกไม่ใช่เรื่องที่สบายใจเรายังต้องเจอกับเกมที่ยากลำบากอีกหลายนัดเราจะทำงานหนักต่อไปเพื่อรักษาฟอร์มการเล่นและคว้าแชมป์ให้ได้แฟนๆหงส์แดงคงต้องลุ้นกันต่อไปว่าลิเวอร์พูลจะสามารถรักษาฟอร์มเก่งและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่สองภายใต้การคุมทีมของสล็อตได้สำเร็จหรือไม่นะฮะก็ยังสิให้มันซ้ำร้อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนำสิบสองแต้มยังถือมาแล้วครับวาย คีนเตือนลิเวอร์พูลเสี่ยงเป็นตัวตลกหากพลาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหงส์แดงนำโด่งสิบเอ็ดแต้มแต่ยังประมาทไม่ได้รอยคีนนะครับอดีตกองกลางพันดุออกมาเตือนลิเวอร์พูลว่าพวกเขาอาจจะกลายเป็นตัวตลกหากไม่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้แม้ว่าหงส์แดงจะโชว์ฟอร์มร้อนแรงเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้อย่างขาดลอยและนำเป็นจ่าฝูงถึงห่างอาร์เซนอลถึงสิบเอ็ดคะแนน รอยคีนกล่าวว่าการนำห่างสิบเอ็ดแต้มเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมแต่ต้องระมัดระวังหากพลาดท่าเสียแชมป์ในตอนนี้พวกเขาจะกลายเป็นตัวตลกอย่างแน่นอน นักเตะและผู้จัดการทีมต้องมีสมาธิและไม่ประมาทแม้ว่าจะเหลือการแข่งขันอีกไม่มากพวกเขาต้องเล่นทุกนัดเหมือนกับเจอเรอัลมาดริดให้ความเคารพคู่แข่งทุกทีม ทางด้านอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ยอมรับว่าการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกยังไม่จบแม้ว่าเราจะนำห่างแต่ทุกเกมล้วนมีความท้าทายเราต้องทำงานหนักเพื่อคว้าชัยชนะในทุกนัด ผมไม่เชื่อว่าเราจะผ่อนเครื่องแน่นอนเราจะยังคงมีสมาธิกับทุกเกมที่เหลือแฟนๆหงส์แดงคงต้องลุ้นกันต่อไปว่าลูกทีมของอาร์เนอร์สล็อตจะรักษาฟอร์มเล่นที่ยอดเยี่ยมเอาไว้ได้จนจบฤดูกาลและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่สองในรอบห้าปีมาครอบครองได้สำเร็จหรือไม่นะฮะลอยคีนกูบ่พลาดดอกกูสินำแบบม่วนเดียวจบมึงทำมึง มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วไม่ใช่แค่เทรนต์อาร์โนเรอัลมาดริดจ้องสอยกองหลังลิเวอร์พูลเพิ่มมึงสื่อไปทั้งสโมสรโหลดบอกปอบแฟนหงมีเสียวนักข่าวดังเปิดเผยนะฮะว่าเรอัลมาดริดแสดงความสนใจคว้าปราการหลังทีมลิเวอร์พูลมาร่วมทัพในซีซั่นหน้าอีกรายนอกเหนือจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์โน เรอัลมาดริดนะครับทีมแชมป์ลาลิกาสเปนถูกคาดหมายว่าได้ตัวแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษไปเสริมทัพแบบฟรีๆค่อนข้างแน่นอน เนื่องจากเด็กปั้นของถิ่นแอนฟิลด์จะหมดสัญญากับสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้และยังไม่ได้ต่อสัญญาชุดใหม่ นอกจากเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแล้วนะครับยังมีเวอร์กิล ฟานไดค์ยังไม่ได้ฝากอนาคตกับหงแดงเช่นเดียวกับโมซาลาห์ซึ่งทั้งสามสามารถอำลาทีมได้แบบไม่มีค่าตัว กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์พอจอยนักข่าวของเดอะไทม์เปิดเผยว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดพร้อมคว้าตัวอิบราฮิมาโกนาเต้เช่นเดียวกับปารีสแซงต์แชร์แมงเนื่องจากกองหลังดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสยังไม่ตอบรับข้อเสนอจากสโมสรโดยเขาเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีกแค่ปีเดียวเท่านั้น อิบราฮิมาโกนาเต้ยังไม่ต่อสัญญาใหม่หลังได้รับข้อเสนอและเขากำลังจะเหลือสัญญาในปีสุดท้ายท่ามกลางกระแสข่าวที่ได้รับความสนใจจากปารีสแซงต์แชร์แมง และน่าจะรวมถึงเรอัลมาดริดด้วยพอจอยอัปเดตถึงสถานการณ์ของกองหลังในวัย ยี่สิบห้า ปีที่ย้ายมาจากอาร์บาเลซิกเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ว้ายจะเป็นเจ้าคักมึงเสียวไปเบิดสุผู้สุคนหนวดพ่อแม่พี่น้อง แม็กอลิสเตอร์นะครับยอมรับเขาสะใจที่อาร์เซนอลสะดุดแต่ขอ ลงเล่นดีกว่าดูเฉยๆ มิดฟิลด์ลิเวอร์พูลเผยหงแดงยังเหลือเกมหนักต้องเดินหน้าเก็บชัยชนะต่อไปอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางลิเวอร์พูลเปิดใจหลังจบเกมที่บุกไปชนะแมนซิตี้ สองศูนย์ ว่าเขารู้สึกดีใจที่ได้เห็นอาร์เซนอลคู่แข่งในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกพลาดท่าแพ้เวสต์แฮมคาบ้าน แน่นอนผมดูเกมนั้นอาร์เซนอลพบเวสต์แฮมตอนที่กลับไปถึงบ้านช่วง สามสิบ นาทีสุดท้ายคุณย่อมอยากให้พวกเขาแพ้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะมันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นแม็กอลิสเตอร์กล่าว อย่างไรก็ตามนะครับมิดฟิลด์แชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบสอง ยืนยันว่าถึงแม้จะสะใจที่อาร์เซนอลแพ้แต่ผมขอลงเล่นเองดีกว่านั่งดูเฉยๆ ตอนที่ดูผมไม่ได้สนุกผมอยากลงเล่นมากกว่าเรายังมีเกมหนักๆรออยู่ข้างหน้าอีกมากแล้วเรารู้ว่าพวกเขาอาร์เซนอลเป็นทีมที่ดีที่จะกดดันเราเช่นกัน ชัยชนะเหนือแมนซิตี้ทำให้ลิเวอร์พูลทิ้งห่างอาร์เซนอลไปเป็น สิบเอ็ด คะแนนแม้ปืนใหญ่จะแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมแต่แม็กอลิสเตอร์เตือนเพื่อนร่วมทีมว่าเส้นทางยังอีกยาวไกล เรามี สิบเอ็ด คะแนนแต่พวกเขาแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมดังนั้นมันก็ยังเหมือนเดิมยังมีเกมยากๆรออยู่ข้างหน้าแม็กอลิสเตอร์ยังกล่าวถึงบทบาทในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางของเขาว่ามันง่ายขึ้นเสมอเมื่อมีผู้เล่นที่ดีอยู่รอบตัว และนั่นคือสิ่งที่เรามีเรามีทีมที่ดีมากและมิดฟิลด์ชั้นยอดที่เข้ามาในช่วงเวลาเดียวกันกับผมเราเติมเต็มซึ่งกันและกันได้ดีและมีความสุขที่ได้เล่นด้วยกัน ยุคใหม่มาแล้วสล็อตพาลิเวอร์พูลบุกอัดแมนซิตี้ถึงถิ่นและเบิร์บชี้ฟุตบอลเพรสซิ่งกำลังกลับมาหงแดงนะครับโชว์ฟอร์มดุสล็อตแก้เกมเป๊ปอยู่หมัดชัยชนะ สองศูนย์ เหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงถิ่นเอติฮัดสเตเดียมไม่เพียงแต่เป็นการปลุกชีพความหวังในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลเท่านั้นแต่ยังเป็นการประกาศยุคใหม่ของฟุตบอลเพรสซิ่งอีกด้วยอาร์เนอ สล็อตกุนซือหงแดงปรับแทคติกใหม่มาใช้แผน สี่ สี่ สอง โดยไม่มีกองหน้าตัวเป้าธรรมชาติแต่ใช้โดมินิกโซบอสไลน์และเคอร์ติสโจนคอยวิ่งสอดขึ้นไปสนับสนุนโมเมดซาลาห์และโคดี้กัตโปแผนการเล่นของสล็อตได้ผลอย่างดีเยี่ยมลิเวอร์พูลสามารถกำจัดเกมรุกแมนซิตี้ได้อยู่หมัดและใช้จังหวะโต้กลับเล่นงานได้อย่างมีประสิทธิภาพฟองเลเบิร์มนะครับอดีตปราการหลังเชลซีและทีมชาติฝรั่งเศสได้แสดงความเห็นผ่าน อี เอส พี เอ็น Sport ว่ายุคของแมนซิตี้จบลงแล้วผมชอบที่เห็นฟุตบอลแบบที่ผมชอบเอาชนะฟุตบอลแบบกัวเดียล่าเสียทียุคของการครอบครองบอลครองบอลและครองบอลที่น่าเบื่อมันจบลงแล้วสล็อตแสดงให้เห็นถึงฟุตบอลแนวตั้งที่รวดเร็วมีประสิทธิภาพไม่ใช่แค่ครองบอลเขายอดเยี่ยมมากทั้งแท็กติกและการเลือกนักเตะทุกคนอย่างลงตัวสมบูรณ์แบบเขาแสดงเห็นแล้วว่ายุคแห่งความสำเร็จของเป๊ปกัวเดียล่าจบลงแล้วเรากำลังเริ่มต้นยุคใหม่ที่ฟุตบอลต้องถูกคิดใหม่ทางด้านสตีฟนิโคนะครับอดีตกองหลังลิเวอร์พูลกล่าวเสริมว่าแท็กติกของสล็อตได้ผลอย่างยอดเยี่ยมเขาตัดสินใจไม่ใช้กองหน้าตัวเป้าแล้วเลือกใช้โซบอสไลน์และเคอร์ติสโจนเล่นเชื่อมเกมระหว่างแดนกลางกับแนวรุกซึ่งช่วยในเกมรับได้มากลิเวอร์พูลปิดพื้นที่โรเบร์ตสันและเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้แมนซิตี้ไม่สามารถทำอันตรายได้ส่วนในเกมรุกโซบอสไลน์ก็เติมเกมขึ้นไปทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยมแท็กติกของสล็อตวันนี้สมบูรณ์แบบจริงๆ โรดี้ยอมรับหงส์แดงสุดแกร่งยกซาร่าคือคู่แข่งที่เจ็บปวดที่สุด แข้งดังของแมนซิตี้ชี้บังโมคือยอดนักเตะแม้เรือใบสีฟ้าจะพ่ายแพ้ สองศูนย์ โรดี้นะครับกองกลางตัวเก่งของแมนซิตี้ออกมายอมรับว่าลิเวอร์พูลแข็งแกร่งเกินต้านทานโดยเฉพาะโมซาลาห์ที่เขายกให้เป็นคู่แข่งที่เจ็บปวดที่สุดในการเผชิญหน้า โรดี้นะครับซึ่งคว้ารางวัลบัลลงดอร์เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่กล่าวกับ เจ ดี Sport ว่าถ้าให้พูดถึงคู่แข่งที่ยากที่สุดคงต้องบอกว่ามีสองคนแน่นอนว่าเมสซี่คือที่สุดแต่ถ้าในอาชีพการค้าแข่งของผมผมขอเลือกโมซาลาห์ เราเจอกับลิเวอร์พูลบ่อยครั้งและรู้ดีถึงความเป็นคู่ปรับซาลาห์คือนักเตะที่ยอดเยี่ยมแต่มันเจ็บปวดมากๆที่เวลาที่เขาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด แมนซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ปกัวร์ดิโอลามักจะขับเคี่ยวกับลิเวอร์พูลอย่างสูสีนับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แต่ในเกมล่าสุดที่เอติฮัดสเตเดียมเรือใบสีฟ้ากลับพ่ายแพ้ต่อหงส์แดงไปแบบขาดลอย สองศูนย์ โดยซาลาห์โชว์ฟอร์มโดดเด่นเป็นผู้ทำประตูให้กับลิเวอร์พูลขึ้นนำโรดี้ซึ่งได้รับบาดเจ็บและต้องพักยาวตลอดทั้งฤดูกาลยังกล่าวชื่นชมลิเวอร์พูลหลายครั้งแสดงเห็นถึงความเคารพที่เขามีต่อหงส์แดงและดูเหมือนว่าเขาจะยินดีหากซาลาห์จะคว้ารางวัลบอลลงดอร์ในปีนี้ไปครองอย่างไรก็ตามนะครับโอกาสที่ซาลาห์จะคว้าบัลลงดอร์นั้นขึ้นอยู่กับผลงานของลิเวอร์พูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นสำคัญ หากหงแดงสามารถคว้าแชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ซาลาห์ก็จะเป็นตัวเต็งอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ถ้าพลาดก็อาจเปิดทางให้คิเลียนเอ็มบัปเป้โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ฮาริเคนหรือเวเนซุสจูเนียร์มีลุ้นรางวัลนี้แทน ริชาร์ดชี้อโมริมต้องเรียนรู้สล็อตหลังลิเวอร์พูลดับซ่าแมนซิตี้ อดีตแข้งเรือใบสีฟ้ายกย่องแท็กติกหงแดงและกุนซือปีศาจแดงโรเบนอโมริมปรับตัว ไมเคิลริชาร์ดนะครับอดีตปราการหลังแมนซิตี้ออกโรงยกย่องอาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลที่สามารถพาทีมบุกแมวชนะเรือใบสีฟ้าถึงถิ่นเอติฮัดสเตเดียม ริชาร์ดกล่าวผ่านในรายการ The Red It Football ว่าสล็อตแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับแท็กติก ให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลือกใช้เคอร์ติสโจนลงเล่นทางฝั่งซ้ายเพื่อรับมือกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ปกติแล้วนะครับลิเวอร์พูลจะใช้ดีอาร์ตทางซ้ายหรือโชต้าเป็นกองหน้าแต่เกมนี้พวกเขาเลือกใช้เคอร์ติสโจนคอยป่วนทางฝั่งซ้ายและเพิ่มมิดฟิลด์เพิ่มไปอีกคนเพื่อช่วยในการ transition ซึ่งมันได้ผลริชาร์ดกล่าวพร้อมกันนี้ริชาร์ดยังแอบแฉะโรเบนอโมริมผู้จัดการทีมแมนยูว่าควรเรียนรู้จากสล็อตในเรื่องของการปรับตัวเราแค่หวังว่าลิเวอร์พูลจะเล่นแบบบุกแหลกเหมือนฤดูกาลก่อนๆแต่พวกเขาไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นนั่นคือสิ่งที่เราพูดถึงอโมริมที่แมนยูเราไม่ได้บอกว่าต้องเปลี่ยนแท็กติกทั้งหมดแต่แค่ปรับให้เข้ากับเกมที่กำลังลงเล่นซึ่งสล็อตทำได้ดีมากทั้งนี้ลิเวอร์พูลเคยมีโอกาสได้อโมริมมาคุมทีมแทนที่เจอร์เก้นคล็อปแต่สุดท้ายก็เลือกสล็อตซึ่งจากผลงานณตอนนี้ต้องบอกว่า เอฟ เอส จี Fairway Sport Group ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องเกือบไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องไหวแต่ได้มาเนี่ยกันเรียบเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยนี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับเชื่อว่าแฟนๆนะครับช่วงนี้นะครับหวานเจี๊ยบนะครับกินหยังกระแสบอากาศสดใสนะครับสูดให้เต็มปอดนะครับท่านผู้ชมฤดูกาลนี้เนี่ยโอ้โหสุดๆไปเลยนะฮะก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับชื่นชอบนะครับก็ไปอ่านคอมเมนต์มานะครับแฟนหงแดงรักกันรักกันนะฮะขอบคุณนะครับฝากช่องเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน สรุปข่าวลิเวอร์พูลคลิปเย็นนะครับสวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ